สิ่งที่เราจะแก้ไขนะยิ่งมีมากยิ่งทุกข์อ่ะเราจะแก้ยังไงเราสามารถเป็นคนที่มีเยอะหรือว่ามีน้อยแต่มีความสุขอะไรที่มันจะช่วยให้สถานการณ์ชีวิตเราเป็นไปแบบที่เราตั้งใจคือที่จะช่วยให้เราเกิดความสงบสุขภายในใจได้คุณจะรับผิดชอบกับมันและคุณนี่แหละจะเป็นคนเปลี่ยนแปลงมันให้ดีขึ้น และมันทำให้ชีวิตดีขึ้นการมีทรัพย์สินเยอะมันจะทำให้เรามีความสงบสุขได้มันจะไม่เกี่ยวเลยเพราะเวลาเรามีมากอะค่ะเราไหลไปกับโลกมายาคือโลกภายนอกอะเยอะแล้วเราก็ไม่มีการทบทวนค่ะว่าเรามีปัญหาเยอะคลื่นความถี่เรากำลังตกแล้วนะเราไม่มีความยืดหยุ่นค่ะเรายิ่งอยู่อยู่ไปเราเริ่มเป็นซีเมนต์เราเริ่มมีความเชื่อที่มันจำกัดตัวเองมากเลยการที่มีมากแล้วมันยิ่งทุกข์คือทุกๆความทรงจำเราด้วยนะคราวนี้เราจะต้องทบทวนตัวเองเพื่อรับรู้อีกความรู้สึกสิ่งทั้งหลายที่มันเป็นขยะเหมือนกับเราทบทวนของในครัว ว่าเราซื้ออะไรมาบ้างมันหมดอายุมันต้องทิ้งเราต้องเข้าใจเหตุผลว่าอะไรทำให้เราจมทำให้เราเก็บอีกความทรงจำแย่ๆแบบนั้นเราจะต้องเตือนตัวเองว่าอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะเก็บมันไว้และพอเรา